ครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม BALANCE Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายเกม หนึ่งหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ผมเล่นนะครับ เป็นเพื่อนสองคนนะครับเล่นเนาะ ก็ คลิปนี้แบบอาจจะดูเรียวหน่อยนะครับ แบบไม่ค่อยได้ตัดอะไรเลยก็รีบนะครับ ผมก็ เป็น กูละเบื่อกับ โยเกิร์ตนะครับ ผมถ้า พร้อมแล้วก็ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับก็มาอยู่ในเกมเลยเนาะก็ ตอนแรกก็น่าจะเป็น Desert นะครับผม ก็ถ้าแชทยังค้างก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ไม่เห็นนะครับ ตอนอัดไม่เห็นเนาะก็มาดูทีหลังมาเอ้ย ขอโทษคำหยาบด้วยเด้อ ก็มาเลยครับอยู่ที่กูละเบื่อครับ ก็นั่งทางไอ้บอ นี่ขอเอาออกแบบมาครับ ยิงตีได้บอก็ เพื่อนปรับปรุงใหม่นะครับ ทั้งสองคนเลยเนาะก็คนหนึ่งอาจจะผิวนิดนึงไอ้คนหนึ่งอาจจะไอ้บอไม่ค่อยติดนะครับ ก็ ปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ต้องเห็นใจกันเนาะ ก็มาเลย ไปเอง ไปเอง โอ้เออครับเออ นี่ครับผิวผิวเหมือนกันนั้นเนี่ย ก็นักพากย์มือใหม่นะครับ ผมก็ผิดพลาดตรงไหนขอโทษขออภัยด้วย เดี๋ยวกูระเบื่อปากขวายังไม่โดน นั่นตั้ง ปาซ้าย ยังไม่โดนครับกูระเบื่อกูระเบื่อยิงพื้นครับปาไปยังไม่โดน กูระเบื่อบอกตัวกูแตกตัวกูแตก เดี๋ยวไอ้วอกูระเบื่อ ยิงไอ้วอไปหนึ่งดอกเป้งยังไม่โดน เป้งโนไอ้บอลครับจังหวะนี้ เป้งยังไม่โดนโอ้โหฉี่เฉียวหัวเป้งไปหนึ่งดอก ยังไม่โดนเป้งไปอีกหนึ่งดอกโอ้โหยังไม่โดนครับ เป้งไปอีกหนึ่งดอก โยเกิร์ตบอกว่ามึงปั๊มยานี้ตัวมึงแตกนะ นี่แอคใส่กล้องไปหนึ่งดอกครับจังหวะนี้ ตั้งไอ้บอลมาพร้อมครับ ปากขวาปากขวานะอืมยังนั่งไม่โดนปากขวาอีก ยังเอออยู่นะครับปุ่มใหม่นะครับต้องเข้าใจทั้งสองคนด้วยนะ ก็เหมือนกับนักพากย์ใหม่นะครับ ก็ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะ ปากขวาอือหือ มาดูฝั่งโยเกิร์ตบ้างฝั่งโยเกิร์ต โยเกิร์ต โยเกิร์ต ติดครับติด เป้งรอแล้วเป้ง โยเกิร์ต เป้งยังไม่โดน เป้งยังไม่โดน วิ่งออกหมอกจังหวะนี้สะบัดจอเป้งขึ้นฟ้าไปหนึ่งดอกเป้งอือหือจะเป็นสังหารอยู่นะครับผม ก็ ขอโทษขอโทษนะครับ กูระเบื่อบอกงี้ มาครับ ตอนนี้กูระเบื่อนำไปที่หนึ่งศูนย์เนาะแต่เป็นการยิงตัวแตกเนาะ ก็ถ้าเสียง กูเลยเบื่อบอกว่าปิงแบบสับ <laughs> โอ้โห ก็คำหยาบก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ก็เลี้ยวไม่เลี้ยวก็ดูจากการแบบ อะไรต่างๆได้เลยเนาะ ก็ตั้งวอ มาดูกูระเบื่อบ้าง ตั้งไอ้วอไป เราเจอหรือเปล่ายิงเรียกแล้วครับ โยเกิร์ตยิงเรียกแล้ว เป้งเอาละครับเจอแล้วเป้ง ตั้งไอ้วอยังไม่โดน ปาดขวา ปาดขวายังไม่เจอ ปาดขวายังไม่เจอ โอ้โหด้วยว่า ปาดขวาจังหวะนี้ยังไม่โดนอือเล่นบัตรเสียวมาก เป้งยังไม่โดนครับจังหวะนี้ เป้งอีกหนึ่งดอกยังไม่โดน ก็มันน่าจะผิวนะครับเลยยิงกันไม่โดนเนาะ ปาดขวาอีก ปาดขวาอีกขี่จังหวะ ปาดซ้ายไปหนึ่งดอกอือหือ ไม่มองเป้งไปหนึ่งดอก เป้งไปหนึ่งดอก เป้ง โอ้ต่างคนต่างผิวเนาะ เป้ง ทะลุไอ้บอ ปาดซ้ายยังไม่โดน ยังตั้งเออเอออยู่นะเพราะปุ่มใหม่เนาะก็เข้าใจครับ ผมก็ปุ่มใหม่เหมือนกันเนาะ นี่ครับเข้าใจเพื่อนในวันนี้ เอาละครับเจอแล้วหันหลังอือหือ จะอุ้ย เป้ง ยังไม่เป้งครับมาอยู่โยเกิร์ตบ้างลิ้นพันเนาะ ความยายิงอือหือแอคเป็นดอก หันหลังมาโอ้โห เป้งยังไม่แตกครับ แต่บอทันเนาะอย่างนี้ ก็ขอปั๊มยาก่อนเนาะโยเกิร์ตบอกเอ้า โอ้โหเหลี่ยมหนาเตอร์ครับกูระเบื่อเนี่ยเหลี่ยมหนาเตอร์เลยจังหวะนี้ ก็สองศูนย์พูนสวัสดิ์นะครับจังหวะนี้ ก็นี่ครับเหลียวไม่เหลียวก็ดูเอาเลย กลัวแบตหมดนะครับผม เบื่อบอกว่าสองศูนย์ชิวๆ โยเกิร์ตบอกว่ากูยังไม่วอร์มกูยังไม่วอร์ม <laughs> วอร์ม ตั้งออกมา ก็ต้องเราจะช่วยโยเกิร์ตครับตอนนี้ โอ้โหมัวแต่ใต้วอลเกือบหัวแตกครับเมื่อกี้ ปาดซ้าย ปาดขวา ปาดหน้า ปาดหลัง ปาดพร้อม พร้อมกัน ปาดเล็ก ปาดใหญ่เฮ้ยอะไรของกู ปาดซ้ายมา ปาดขวา ยังหากันไม่เจอครับ เฮ้ย เฮ้ย เบอร์โพดเบอร์โพด งงเลยครับจังหวะนี้ สองหนึ่งขึงขังคนละครั้งข้างขวา โอ้ดินพันอีกแล้ว ตึงครับจังหวะนี้ตึงเนาะกูได้เบื่องงเลยครับเมื่อกี้เนี่ย แอคกล้องไปหนึ่งดอก นี่นี่บอกว่าสองหนึ่งชิวๆ ปุ่มใหม่ครับกูได้เผื่อปุ่มใหม่อยู่เนาะ ก็ต้องบอกเลยนะครับเล่นในโทรศัพท์นะครับทั้งสองคนนี้มีใครเล่นในคอมเนาะ มา กูได้บอกว่ามากูพร้อมแล้วกูไม่ตั้งแม่งแล้วไอ้บอ ตอนยิงกูไม่ตั้งแล้วกูตั้งแค่ดัน ปาดซ้ายไปเฮ้ย นี่ครับเวอร์มาเวอร์กลับเขาไปโกง มาครับกูเบื่อเอ้ยไม่ใช่กูเบื่อโยเกิร์ต เฮ้ย ต้องเอาใจช่วยโยเกิร์ตนะครับตอนนี้ ต้องช่วยช่วยเนาะ ยังเป็นที่สามหนึ่งขึงขังคอละคังข้างฝาอยู่นะครับ ในวันนี้ บอกว่ากูยังไม่ชินมือปุ่มใหม่เฉย นี่ครับวัดระยะไกลแล้ว ปาด ขวายังไม่แตก ขวา หันหลังโอ้โห ยิงลูกนี้ เฮ้ยลูกไง ก็ พากมั่วๆไปก็ นักพากมือใหม่นะครับก็ต้องแบบ เห็นใจกันด้วยเนาะทุกคน แบบตอนคิดไปกับตอนพากจริงไม่ไม่เหมือนกันเลยครับปาดขวา ปาดขวา เหมือนกู จะเบื่อยังจะยังไม่เห็นตัวเนาะ ผิวโพดนี่มาเห็นแล้วหันหลังโอ้โห เมื่อกี้นี่แบบตั้งช้านิดเดียวหัวแตกเลย ขวา ปาดขวาปาดเลือดปาดหนอง หันหลังส่วนของโห แบบหวาดเสียวมากครับตอนนี้แบบ กูจะเบื่อแบบไม่ตั้งให้บอลเลยฮะดูดูครับ ไปเองโอ้โหหันหลังสะบัด ดูกูจะเบื่อบ้างกูจะเบื่อโอ้ กูจะเบื่อบอกมึงมาดูกูทำไม <laughs> วันนี้ มาดูปั๊บแตกปั๊บเลยครับเอาละครับสองสามหามไปส่งครับในวันนี้ ก็แบบสูสีดูดีคู่ขี้เห็น นั้นเลย <laughs> ตึงครับตึงครับสามสองตึงนะ บอกเลย อันนี้แบบเล่นเชิงตึงเลยครับแบบพี่ตะน้องเลย ดูจากทรงละ กูละเบื่อเป็นฝ่ายดันขึ้นไปเนาะ โยเกิร์ตยิงเรียกแล้วครับ มาแล้วครับกูละเบื่อ ปาดซ้าย สวนกันยังโอ้โหสวนกันแบบนี้น่าแบบหวาดเสียวมาก โยเกิร์ตทะลุไอ้บอ กูละเบื่อทะลุไอ้บอมา หน้าลอยฟ้าไปอย่างนี้แตกหรือเปล่าอือหือ ย่อเป้งยังมีโดน เอา รอน้ำใจนักกีฬาครับยังไม่ยิง มาครับกูละเบื่อเป็นฝ่ายดันต่อ ปาดขวายังไม่โดนปาด ขวาอีกยังไม่โดนโหเออนิดนึงไม่เป็นไรครับปาดขวาอีกอือหือโยเกิร์ต เมื่อกี้แบบ ถ้าโยเกิร์ตเป้งมานี่หัวหัวโบเลยครับเมื่อกี้ ปาด ปาด ปาดอือหือปาดเลือดปาดหนอง วิ่งหาวิ่งวน ผมก็เช็คแบตอย่างเดียวเลย วิ่งหาอยู่ครับตอนนี้เจอไหมยังไม่เจอครับเป้งเจอแล้วโอ้โห เป้งอีกหรอกอือหือตั้งไอ้บอลก่อนครับ นี่ แอกครับแอกครับโยเกิร์ตแอกจัดเลย แอกจัดเลย แอกจัดเลย แอกจัดเลยมาครับกูระเบื่อบอกมึงมาดิ ไปเรียกปะน้อง สะบัดซ้ายโอ้โห ขวาอือหือ แบบโคตรเสียวครับจังหวะนี้แบบ เสียวหัวมากชี้เฉียวหัวฮอกไกโดครับ หันหลังหันหลังให้จังหวะนี้อื้อหือ เป้งยังไม่โดน เป้งยังไม่โดน เป้งถ้าแบบ จับภาพแบบของใคร คนเดียวมากเกินไปก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะก็ อย่าลืมนะครับผมก็เป็นนักพากย์มือใหม่นะครับผมก็เข้าใจกันด้วยเนาะ มาดูเกมต่อเลยเป้ง ลงไปบอกครับเป้ง เป้ง เป้ง วิ่งออกหมอกคานมาโอ้โหอันนี้เป็นเสียชีวิตนะครับ เอาละครับกูระเบื่อนำไปที่สี่ต่อสองแล้วนะครับผม ก็ ต้องเอาใจช่วยโยเกิร์ตเนาะ โยเกิร์ตก็ บอกว่ากูชุนละลูกซองยาวก๊อตมาละ ลูกซองเหลืองก๊อตมาละ ดู damage damage ซูซีกันนะครับ ตึงนะเชิงตึงนะ ตั้งวอออกมาละ ก็ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอันนี้สองคนนี้เล่นในโทรศัพท์นะครับทั้งกูละเบื่อทั้งโยเกิร์ตเลยเนาะ แล้วก็ผมแล้วก็ สองคนนี้กูละเบื่อกับ โยเกิร์ตปรับปรุงใหม่นะครับแล้วผมก็เป็นนักพากย์ใหม่ด้วยเนาะ ก็สำหรับใครที่แบบอยากให้ทำคลิปแบบนี้ก็ต่อก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเด้อ ตีนผมพันแล้วเด้อ ตั้งรอก่อนครับปั๊มยาก่อน กูละเบื่อบอกโอ้โหตัวกูไปแล้ว มาเปิดไอวอลออกมา กูละเบื่อครับ ดันมา ปาดได้ปาดซ้ายปาดขวา โนไอวอลครับในวันนี้ นี่ครับเล่นแบบ โคตรเสียวว่ะทุกคนดูดิดูใต้วอลเลย เล่นน่ากลัวมากเลยนะครับ ปาดขวายังไม่เจอ นี่ยังไม่เจอกันนะครับ เฮ้ย โอ้โหหงายหลังถ่วนครับ ภาษาอีสานหงายหลังถ่วนครับ แต่ไทยแบบแปลก็แบบหงายเงือบอะไรงี้นะครับ โอ้โหวันนี้แบบ หงายหลังถ่วนนะครับงงเลย วันนี้งงเลย งงนะงงนะ ใครไม่งงกูงงนะ เอาละครับลูกซองยาวสองบอก ตีสามโอ้โห ตึงโพด ตึงๆกันทั้งนั้นเลยนะครับผม โอ้ยบอกว่าถ่อง พูดไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ นี่ครับ โยเกิร์ตห้าวมากครับตอนนี้ แบบหิวกระสุนนะอยากอยากอยากเห็นกระสุนลอยเข้ากระบาลอะไรเงี้ยโยเกิร์ตบอก เราปาด หลังนะโอ้ยังไม่รู้ปาดไปอีก ตอนนี้แบบหิวกระสุนมาก หิวกระสุนมากไอ้บอลไปไหนไม่รู้หิวกระสุนมากหิวกระสุนมาก น่าจะแบบตึงพอสมควรนะครับไอ้บอลถึงเป็นแบบนี้เนาะ ไปได้เปิดน้องนี่ กูเลยเบื่อแบบผู้โดนกระทำแบบตั้งว่าปิดอย่างเดียวเลย เฮ้ยยังไม่โดน เต็มตัวไป ยังเต็มตัวอยู่นะครับกูเลยเบื่อแบบโอ้โห ตัวกูหายแล้ว นี่ โยเกิร์ตแอคโชไปหนึ่งดอก มาเอาจีช่วยกูเลยเบื่อบ้างครับผู้โดนกระทำตัวแตก ตั้งเป้าแล้วโนไอวอลครับตรงนี้ เห็นหรือเปล่าเขาเข้ามาขวานะเห็นหรือเปล่า ดูกองจองแจ้งแจ้งอยู่นะครับ เป้ง วิ่งจูอยู่ครับตรงนี้ เป้งยังไม่โดน โป๊ะอือหือ เอาเออครับอย่างนี้ยังเอออยู่เนาะ เป้ง นี่ครับขำแล้วยิงอือหือไม่โดน ไม่โดนหัว แต่เต็มตัวเลย ก็เข้าใจเพื่อนครับปรับปรุงใหม่ผมแบบตัวเยอะกว่านี้เลยผมเล่นเนี่ย อยากจะโม้หรอก เป้ง เฮ้ยสะกิดเข้าหัวอยู่นะครับแต่เมื่อกี้ขึ้นสังหารเนาะ เอาละครับต้องเอาใจช่วยโยเกิร์ตแล้วนะครับตอนนี้ก็ ห้าต่อสามไปแล้วเนาะ ตึงโพด ตึงโพด คลิปนี้แบบโคตรเรียวๆเลยครับแบบไม่ตัดไม่อะไรเลย ไม่ใช่ไม่ตัดไม่ไม่ค่อยตัดมากกว่านะครับผมก็ แบบไม่รีไม่อะไรเลยนะครับผมโอ้โห มักง่าย หมายถึงว่าตัวเองนะครับ มาครับเอาใจช่วยโยเกิร์ตกัน เป็นกำลังใจให้ครับโยเกิร์ตครับ โชว์ผิว นี่ครับตั้งบอลดันไปแล้ว โยเกิร์ตแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ โยเกิร์ตแบบเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ปาดขวา ปาดซ้าย เราดันเลยครับโยเกิร์ตดันเลย ดันเลยครับผิว ไปเอง จะวิ่งสวนกันไหมอือหือยังไม่วิ่งสวนครับ แล้วปาดขวามาแล้วโอ้โห แบบน้อยบอลเลยครับจังหวะนี้น้อยบอลด้วยกันเลย ไปเอง ไปเองเฮ้ยเข้าหัวสเก็ตเข้าหัวเป็นหนึ่งดอกแล้วไปอีกโอ้โห โยเกิร์ตแบบกูฉุนละกูฉุนละซ้ำศพแม่งเลยกูฉุนละ โยเกิร์ตบอกกูฉุนละ แต่ผมก็บอกกูเจ็บคอละ มาครับห้าสี่ตึงนะตึงนะ กูเลยเบื่อจะ ใช้ปืนอะไรครับแบบ เชิงตึงอยู่หรือเปล่าอ้าวละครับซองยาวมาแล้ว กูเลยเบื่อแบบกูฉุนละกูฉุนละ นี่แอคไปดิ นี่ดีเซิร์ตมาดิ ไอวอลไม่ต้องครับบอกเลยคู่นี้ไอวอลไม่ต้องครับ นี่ครับตอนซ้อมตั้งได้ครับเพื่อนบอก แต่ตอนกูไปตั้งจริงไม่ไม่ได้ครับ <laughs> โอ้โห ก็เห็นใจ ก็ไม่ว่ากันนะครับคนให้กำลังใจกันเนาะ เอาละครับคุณระเบื่อดันมาแล้ว ผมก็เช็คแบตอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ ดันนะครับกูระเบื่อ ดันมาเป้ง เป้งนี่ครับตรงไว้บอลเลยเป้ง ปาดซ้ายเฮ้ยเจอแล้วเอ๊ะเป้งอื้อหือ ฉากนี้แบบ ถ้าจูบกันนะครับแล้วเป้งนี่จะสวยเลยนะครับเมื่อกี้นะ นี่ตก นี่ครับตกก็ยังแอคได้ครับผม เดี๋ยวโดนคนดูด่าครับเพื่อนครับ เพื่อนกูระเบื่อครับเดี๋ยวโดนคนดูด่าครับเป้ง หน่วยวอเป้ง นี่ครับหน่วยวออย่างเดียวเลย นี่ครับ คือไปทางซ้ายนะครับ เป้งตัว เป้งโอ้โหดูเลือดตัวเองด้วยครับกูละเบื่อครับ ปั๊มยาก่อนนะครับ ก็ นี่ครับนอนปั๊มยา ก็ เพื่อนไม่คมอะไรแบบตองคนนี้แบบถ้ายังไม่คมหรือแบบ มีข้ออะไรผิดพลาดต่างๆก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อทุกคนแบบ ก็เข้าใจครับว่ามือใหม่หรือ แบบเพิ่งฝึกปรับปุ่มใหม่หรือแบบ ภาคใหม่อะไรต้องเข้าใจกันด้วยเนาะ มามาดูที่เกมดีกว่า ไม่อยากดึงดราม่านะครับผม ไปเองน้อยวอครับ ตอนนี้กูระเบื่อแบบถ้าไอ้บอไม่ติดแล้วกูไม่เล่นแล้วไอ้บอ ไปเอง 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 ตัวดำ ตัวดำ ไปเอง เกาะดำเลยอย่างนี้ ไปเอง กูระเบื่อครับ ปาความอีก จังหวะนี้วิ่งจูอยู่โยเกิร์ตปาซ้ายมาไปเองเฮ้ย โอ้โหเป็นสังหารนะครับอ้าวห้าเท่าต่อเข้าอย่างนี้ โดนตีตื้นขึ้นมาแล้วเด้อ เอาละโยเกิร์ตแบบ มาดีมาดี ตึงโพดครับตึงโพดบอกเลยตึงโพด โอ้โห damage ของโยเกิร์ตไปสามพันแล้วเนาะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อทุกคน มาครับ โยเกิร์ตดันมาแล้ว เป้ง ปาดขวาเองตัว ขวาเองตัว คือไม่โดนดิ เป้งโน้ยวอลหรือเปล่ายังไม่โน้ยวอลนะครับโยเกิร์ตนี่ครับผิว ผิวไว้ทางใส่น้ำเลยเป้ง วิ่งสวนโอ้โห เมื่อกี้ถ้าไม่หลบนะครับเมื่อกี้นี่ แบบบอกเลย หัวโบอ่ะบอกเลยหัวโบ ปากไว้เข้าหัวไปหนึ่งเม็ดไปเอง น่าจะปั๊มยานะครับกูระเบื่อ นี่โยเกิร์ตก็ถอยมาให้นะครับเห็นปั๊มยา เรายืนรอเลย ยืนรอเลยปั๊มยาวิดพื้น เอาไม่ยิงไม่ยิงหรือเปล่าโอ้โหยิงเหลี่ยมเหลี่ยมครับเมื่อกี้เหลี่ยมแต่ยังไม่โดน ปัดซ้ายมา ปั๊มยาเป้ง นี่ไงเป้งเป็นไงล่ะกูระเบื่อบอกกูแอคจัดแอคจัดเลยชุนละ เอาละครับหกห้าแล้ว โยเกิร์ตสู้เขาครับโยเกิร์ตเป็นกำลังใจครับ ถ้าแบบ โยเกิร์ตชนะเนี่ยเดี๋ยวแบบ ภาคอีสานโชว์เป็นหนึ่งแบบ หนึ่งหนึ่งเกมอะเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งเกมดีแบบถ้าโยเกิร์ตชนะมันก็จะหกเท่าใช่ไหมครับเดี๋ยวแบบเกมที่เจ็ดแบบภาคอีสานเลย แบบภาษาอีสานเลยภาษาบ้านเกิดเลย ดูเขาเดอร์โยเกิร์ต นี่ครับโยเกิร์ตบอก ไม่เน้นค่าคุณตั้งบอ นี่ ค่อยๆดันไปละ ไอเห็นหรือเปล่าก็ยิงตัวมาครับขาแต่นั่งขาแต่ตั้งบอเนาะ เป้ง กูเลยเบื่อบอกกูจะจบกูจะจบเกมให้เร็วที่สุด ปากไว้เจอแล้ว นี่ครับแบบ ผิวผิวมากเลยครับแบบดูมุมมองเนี่ย กูเลยเบื่อวิ่งจูอยู่ แล้วปาดมาไม่โดนปาดซ้ายมาเป้งยังไม่โดน เป้งอีกเม็ดนึงไม่โดน เป้งโอ้โห แบบเล่นแบบโคตรหวาดเสียวอะแบบกูเลยเบื่อแบบไม่ค่อยตั้งไอ้บอลเลยนะครับแบบผมดูมุมมองแบบ เสียวหัวแทนนะทุกคนเสียวหัวแทนเลย นี่ครับโยเกิร์ตก็โชว์ผิวไป ป่าซ้ายยังไม่โดน ป่าขวายังไม่เจอ ยังไม่เจอครับตอนนี้วิ่งจูหาอยู่แล้วป่าขวายังไม่เจออีกครับเราวิ่งกลับไปซ้ายแล้วป่าซ้ายยังไม่เจอ ป่าขวายังไม่เจอ อยู่ไหนครับคุณระเบิดอ๋อเห็นแล้วนะครับตอนนี้ โยเกิร์ตบอกมานี่ซะดีๆเป้ง โยเกิร์ตแบบ เห็นลูกกระสุนนะ น่าจะตึงพอสมควรนะครับตอนนี้เป้ง ไม่โดนครับ เป้ง ดูทรงแล้วผมคงไม่ได้แบบพาอีสานโชว์เลยโอ้ นี่ว่าเป้ง เป้ง พี่ไหวครับเป้ง เป้ง เป้งแล้วก็ อีกเม็ดนึงยังไม่โดนครับเป้ง ว่าแบบเป้งเป้งเป้งอย่างเดียวก็ เอาตัวด้วยเด้อ แบบไม่รู้จะพูดอะไรครับ เฮ้ย เว้ยนะเว้ยนะ เดี๋ยวโชว์ภาคอีสานนะครับมา เริ่มเลย แบบ ถ้าฟังไม่ออกก็ คงไปแปลไม่ได้นะทุกคนก็ถ้าฟังไม่ออกก็ ฟังไปนะครับ ตอนนี้ก็ ลูกซองสองบอกนะครับผม ลูกซองสองบอกว่า ถ้าฟังไม่ออกก็พยายามฟังดีๆ นะครับผมเสน่ห์ของภาคอีสานเด้อ ก็มาครับตามสัญญาเนาะภาคอีสาน เกมสุดท้ายมา กูละเบื่อ ตั้งเป้าแล้วยิงตั้งเป้า เป้ง ปะทึก เป้งปะทึก เป้งมากำลังใจซอยกูละเบื่อเป้ง ปะทึก ปึ๊อืม จีเขียวงอกันดอก โยเกิร์ตจูไป โยเกิร์ตจังหวะนี้เอามึงมุมมองกูละเบื่อ เป้งไม่บ่ถึก เป้งบ่ถึก โน้ยบ่อะไรพอกูละเบื่อ โยเกิร์ตโยเกิร์ตจูโยปึ้งเฮ้ย มาโบะ ก็เอาแค่นี้เอาไปอีสานสงสารแบบคนที่แบบฟังไม่ออกดูเนาะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าแบบภาคเออเออหรือ แบบ ภาคเออเออแบบคำพูดไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย